ธีการใช้ชีวิตในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ก็ง่ายๆ ขอบคุณนะคะมาดามเฟื่องเข้ามาบอกว่าแชร์แชร์แชร์เลยนี่คือ เขาเรียกว่าวัฒนธรรมนี่คือจิตตั้งต้นของผู้ให้การแชร์การแบ่งปันการส่งข้อมูลดีๆไปให้ใครหลายคนครูกระแตก็ได้รับโอกาสเช่นนั้นเหมือนกันขอให้ทุกคนนะที่แชร์ไลน์นี้ออกไปค่ะคุณได้รับโอกาสดีๆต่อเนื่องเช่นที่ใครหลายคนได้รับโอกาสดีๆเหมือนกันนะคะ การที่เราอยู่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์อยู่ในธุรกิจสีขาวมันมีเรื่องของปาฏิหาริย์มีเรื่องของความโชคดีมีเรื่องของ น้ำจิตน้ำใจมากมายในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์แล้ววันนี้ค่ะครูจะบอกเลยค่ะกับแคปชั่นที่บอกว่าเรามาพิสูจน์ ตัวของเราเองในยุคออนไลน์เนี่ยคุณกล้าเอาหน้าออกกล้องไหม คุณกล้าที่จะ เปลี่ยนชีวิตคุณด้วยมือถือหรือไม่ ถ้าใครกล้านะคะกดหนึ่งมาให้ครูกระแตสำหรับคนที่อยู่ในไลน์นี้หรือคน